อ้าวเว้าให้ฟังแหน่ยายตั้งแต่ก่อนสมัยก่อนนี่บ้านดวนน้อยนี่มีจักมีจักหลังคาเรือน
โอ้ยบ้านดวนน้อยก็มีอยู่
สมัยก่อนโบราณแท้ๆเลยนี่สมัยเจ้านั่นสมัยเจ้าเป็นเด็กน้อยเป็นสาวน่ะมีจักหลังคาเรือนบ้านดวนน้อย
ว่า มีก็มีอยู่ ยี่สิบสามสิบ
ยี่สิบสามสิบบ่
ไปได้นี่ล่ะเออ
บ่
เออ
เจ้าใหญ่ขึ้นมาเจ้าเห็นยี่สิบสามสามสิบหลังคาเรือนบ่
เห็นอยู่เดี๋ยวนี้มีบ่บุล่ะ
เดี๋ยวนี้มีเป็นร้อยพุ่นแล้วยายร้อยกว่า
เดี๋ยวนี้บ่
เออ
แม่นบ่
สมัยแต่กี้นั่นเว้าเว้าให้ผมฟังเบิ่งสมัยแต่ก่อนนั่น
มันก็ก่อนเนี่ยก็
จักหลังคาเรือนมีเรือนผู้ใดแหน่เว้าเบิ่ง
โอ้ย มันก็บ่หลายแล้ว
มีเรือนไผแหน่เอาเรือนผู้ใดมาตั้งก่อนหมู่ในบ้านดวนน้อยเว้าให้ผมฟังเบิ่ง
ก็สิว่าเฮือนไผมันตั้งก่อนหมู่ก็บ่แม่น
อืม
เขาอัน ชวนกันมาตั้งหลายคนของไผของมัน
เขามาแต่ไสล่ะอั่น
เขามาแต่บ้านใหม่บ้านเขาไปบ้านใหม่
บ่ผมอยากรู้ว่าบ้านดวนน้อยสมัยก่อนน่ะมีจักมีมีมีครอบครัวใดแหน่เว้าให้ฟังเบิ่งยุคแรกๆเลยสมัยก่อนนั่นที่มาตั้งนั่นมีไผแหน่ มีเรือนไผแหน่
เว้านำแม่ใหญ่ก็บ่ฮู้ปานใด แต่เก่าๆ
เจ้าเห็นเรือนผู้ใดแหน่ซั่นเจ้าใหญ่ขึ้นมาในบ้านดวนน้อย
ก่อนๆ เห็นเฮือนแม่ใหญ่แม่อีคำผู้ละไปละไม่ตายนี่
บ่
เออเฮือนไปฝังแม่เฮือนน้องสาวเลาเฮือนน้องชาย
นี่บ่ตั้งอยู่หม้องเก่าเลยบ่หรือตั้งอยู่หม้องใหม่
เอออยู่หม้องเก่า
เรือนแม่ใหญ่สงนี่อยู่มีแล้วบ่สมัยนั้น
เฮือนแม่ใหญ่สูงมันจังตั้งหม้องใหม่เพิ่นเพิ่นแต่กี้เพิ่นอยู่ฟากทาง
ตั้งอยู่ไสแต่กี้ บ่
อืมบ้านนี้เพิ่นก็ไปอยู่พี้
บ่ บาดนี้เรือนแม่ใหญ่เปียงนี่อยู่หม้องเก่าบ่
ถ้าแม่ใหญ่เสียงก็บ่อยู่หม้องเก่า
อยู่หม้องใหม่บ่
ตั้งแต่กี้ก็อยู่พี้บ้านนี้ก็เข้าไปในบ้าน
บ่ โอ้สมัยแต่ก่อนนี่มีสามสิบหลังคาเรือนเท่านั้นบ่ยาย
อืม เออ
คนหลายบ่สมัยก่อนนั่น
ก็หั้งบ่หลาย
มีเด็กน้อยเล่นแต่โคบๆคือกันนี่บ่
มันก็บ่หลายจั่งซี้
บ่
อืม
บ่หลายคือยุคปัจจุบันนี่บ่
บ่ บ่หลาย
อืม บ่ สมัยก่อนนั่นมีหมอร้องหมอลำมาเล่นบ่มีหนังมาบ่สมัยแต่เจ้าเป็นเด็กน้อยเป็นสาวนี่
สมัยก่อนนั่น หมอลำก็มีอยู่
มีอยู่บ่
หนังหั้งบ่มีอืม
หมอลำเขามาเล่นจั่งใดยายเวลาหมอลำมาเขามารถหยัง
เขาก็มารถ ปิกอัพนี่ล่ะ
บ่
อืม
หมอลำมีมีมีหางเครื่องจักคนสมัยก่อน
เขาก็หางเครื่องเขาก็ชอบกันแล้วกับเดียวนี่
ลำม่วนบ่คนสมัยก่อนน่ะ
ม่วน
ว่าเขาลำแบบใดลองเว้าให้ผมฟังเบิ่ง
เขาก็รำม่วนอยู่
เจ้าลองลำให้ฟังจักกลอนเบิ่ง
โอ้ยเขาก็รำแบบคนลาวนี่ล่ะ
ลำจั่งใดล่ะเจ้าลองลำเบิ่ง
เขาก็รำ อันเป็นถ้อยเป็นความ
บ่
อืม ความนั่นความนี่เรื่องนั่นเรื่องนี้ไปซั่นล่ะ
อืม แล้วบาดนี้เจ้าใหญ่
สอนเขาบ่ได้ดอกอืม
บาดนี้พอเจ้าใหญ่เป็นสาวขึ้นมาเจ้าได้ไปเฮ็ดงานไสบ่
เสียงบ่ บ่
หึ
บ่ไปไสจักเทื่อ
อยู่แต่ในหมู่บ้านเลยบ่
เออ
บ่ได้ไปเมืองลาวไปกรุงเทพกรุงไทยนำเพิ่นบ่
เมืองลาวก็ไปอยู่ไปสองมื้อก็มา
เอาไปเฮ็ดหยังสองมื้อ
ไปเล่นซื่อ
เจ้าไปจั่งใดไปเมืองลาวเว้าให้ฟังเบิ่ง
ๆไปเมืองลาวก็ขี่รถไปนี่ ก็ขี่ไปซี่
ไปซี่ใดล่ะ
เออซี่
บ้านลุ่มพุกนี่บ่
เออ
ไปลงบ้านลุ่มพุกบ่
เออ
บ้านนั่งจากบ้านลุ่มพุกไปไสบัดนี้
บ้านจะว่าไปใส่บ่มีบ้านคนนี่ ตั้งแต่บ้านบัก เค
บ่
บักเคเขา
อืม
มันเอาเมียอยู่หันก็คือบนสีลง อัน ที่นั่นแหละ
บ่ อืมอ่านั่นล่ะเรื่องเล่าวของบ้านดวนน้อยแม่ใหญ่เพิ่นเว้าให้ฟังมื้อนี้
อืม
เอาล่ะแม่ใหญ่เอาขอบคุณครับ
อืม